สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเจอกันในเหรียญหลวงพ่อรวยอีกแล้วนะครับแต่เป็นเหรียญเก๊ นะครับมาจากท่าพระ จุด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 แอนแอนนะครับไปเติมกันเอาเอง นะครับเป็นรุ่นอายุวัฒนมงคล นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตหยิบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับมันจะบวม นะครับนี่คืออาการของเหรียญบวมนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นหลังเต่า นะครับด้านหลังตรงนี้จะเป็นหลังเต่า นะครับมันก็จะบวมเห็นไหมครับ มันจะนูนออกมา นี่คือลักษณะของเหรียญบวม นะครับมันเป็นเหรียญเก๊นะครับเพื่อนๆนะบอกไปแล้วนะซื้อมาจากท่าแอนแอน นะครับก็มาดูกันให้เต็มตา นะครับใครมีก็หยิบขึ้นมาดูนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่หยิบขึ้นมาดู นะครับไล่ตั้งแต่หูเหรียญนะครับลายกระหนกนะครับการลงยา นะครับ ใบหน้า นะครับ จีวรนะครับลงยาเลอะเห็นไหมครับล้นไปแขนนะครับ นะครับ ช้าๆชัดๆได้ใจความนะครับหลังจากคลิปนี้ก็จะมีภาพประกอบให้เพื่อนๆด้วยนะครับ อาจจะเป็นภาพนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับอาจจะมีเสียงรถรบกวนก็ไม่เป็นปัญหานะครับไม่เป็นอุปสรรคนะครับไม่เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น นะครับสำหรับพี่ๆที่จะคอมเมนต์นะครับคุยกันให้รู้เรื่องก่อน นะครับก่อนจะเกลียน นะก่อนจะเกลียน กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับก่อนจะเกลียนนะครับ นะคุยกันรู้เรื่องนะคุยกันรู้เรื่องนะ นะครับส่วนท่านที่มีคำพูดแรงๆนะครับไปว่าสมาชิกท่านอื่น ที่เห็นต่าง นะครับผมขออนุญาตบล็อก นะครับคุยกันตรงๆนะครับตรงไปตรงมาดูกันไปฟังคุยกันไปฟัง นะครับขออนุญาตบล็อก นะครับเห็นต่างเห็นต่างได้นะครับพี่ๆไม่ใช่เห็นต่างไม่ได้ แต่เขาพูดสุภาพมาเราต้องพูดสุภาพกลับ นะครับช่องของผมนะครับบรรทัดฐานเดียว นะครับบรรทัดฐานเดียวกันหมดนะครับบรรทัดฐานเดียวกันหมดไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ นะครับ ถ้าพิมพ์ข้อความส่อเสียดไปในทางร้ายแรงนะครับเช่นไปว่าสมาชิกท่านอื่น เป็นสัตว์สี่เท้าอะไรแบบนี้นะครับผมขออนุญาตลบ นะครับ นะ หรือบล็อกไปเลย นะครับคุยกันรู้เรื่องนะครับคุยกันรู้เรื่อง นะครับเกรียนได้อยู่ในขอบในเขตนะครับทำกันให้ดูแล้ว นะครับทำกันให้ดูแล้วนะอย่ามาทะเลาะกันในนี้อีก นะครับเคยพูดในหลายๆคลิปแล้วนะครับเคยพูดในหลายๆคลิปแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็ตองสองนะครับตองสอง อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ ให้ดูกันอีกครั้งนะครับ นะครับเพื่อนๆฝากหน่อยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากถูกใจนะครับส่วนสำหรับเกรียนที่เห็นนะครับไม่ต้องกลัวครับแอดมินเรามีระบบป้องกันที่ดี นะครับถ้าเห็นข้อความรบกวนสมาชิกท่านอื่น นะครับ ทางช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วจะมีการปกป้องพวกท่านเองไม่ต้องกลัว นะครับ อ่า ส่วนสมาชิกที่ไม่ทำช่องนะครับพี่ๆครับเอ่อที่คอมเมนต์ที่มีรูปโปรไฟล์นะครับฝากพี่ๆนะครับแวะเข้าไปดูนะครับโดยมากแล้วจะเป็นคนทำช่องนะครับจากพี่ๆต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์เบลเยียมสวีเดนเดนมาร์กสเปน หรือคนไทยด้วยกันนะครับเขามาส่งกำลังใจในช่องพ่อเบิ้ล นะครับถ้าพี่ๆว่างนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดู นะครับเราคนไทยด้วยกันช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะครับพี่ๆครับ ฝากทุกๆท่านเลยนะครับฝากนะครับ วันนี้คลิปก็ไม่ยาวนะครับคลิปก็ไม่ยาวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่ม นะครับอย่าลืมนะครับเกรียนได้นะอยู่ในขอบในเขตคุยกันดีๆคุยกันรู้เรื่อง นะครับอย่าให้ถึงขั้นต้องที่บล็อกกันนะครับผมก็เสียดาย นะครับ นะ เออคุยกันดีๆอย่าให้ลุงมาอีกนะขอร้องนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ก็เป็นคลิปพระเก๊ ยอด นิยมอีกเหมือนเดิมนะครับเก๊ทันเก๊แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครมีเหรียญก็หยิบเหรียญมาดูนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมครับความลึกความกว้างความหนานะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับวันนี้ รบกวนเวลาเพื่อนๆห้านาทีนะครับอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสี่นะครับสองห้าห้าเจ็ด นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ